สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam ตอนนี้นะคะอยู่ที่พระนครเหนือ มาตีแบดมากินข้าว ว่างค่ะ ดูนะคะ กิฟ เม ปูน
ถ่ายอะไรตอนหน้ามันวะ
แล้วก็ฝนค่ะ จะมาตีแบดดู
หันมาหันมา
เขาตีแบดกันเต็มเลยดู
เราบอกว่าเราจะมาตีแบดเรานั่งรอนานมากเรายังไม่ได้ตีเลยเขาไม่มีน้ำใจชวนเราแม้แต่คำเดียว
ก็ดูหน้าเมย์สิคะ สมควรจะชวนหรือเปล่า ใช่ไหม แล้ว ตอนเนี้ย
เดี๋ยว
คิดอยู่ว่าจะทำอะไรกันดีไอ้ว่าไอ้จะทำการบ้านแอบเด็กดีเนาะแต่ส่วน กลุ่มนี้เขามารอผู้ชายกันค่ะ ปูน อาเมเม ส่งต่อหาเมค่ะไปเจอกันฝั่งนู้น
เมย์มันชาร์จเต็มแล้วเหรอ
อ่ะ ไม่เต็งกันแหละ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อแหล
ตอนนี้เราอยากจะบอกว่าเรารอตีแบดอยู่ แต่ว่าเขาไม่ให้เราตี ไม่ใช่หรอกเขาไม่ยอมชวนเรา ปกติเรามาเนี่ยเขาจะชวนใช่ไหม แล้วเมื่อวานเราก็มาตี คนเขามาขอตีเราก็ให้ตีอะแต่ทำไมวันนี้เขาไม่มีน้ำใจชวนเราเลยอะ ดูดิ ถ้าเป็นสนามมอเรานะ กูบิดแล้วอะ
ดีพี่อะไรถ้าเป็นสนามมอเราเขามีเจ้าถิ่น
ใครวะ แล้วไงอะ แล้วไงอะ ใช่ไหม แล้วไงเนาะเราอย่าได้แคร์ ใช่ปะ เพื่อนๆคะ
Check it out
หันมาหันมาเดี๋ยวเช็คกัน
มาเรามารำลึกความหลังกันดีกว่า Check it out นะฮะ
นี่หันมาเลย
กล้องพร้อมคนพร้อม 5 4 3 2
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
กิฟต์ค่ะ
กดค่ะพบกับเราในรายการ Check It Out เช็คทุกเรื่อง
ที่ทำให้คุณไม่เอาและถ้าเกิดคุณเจอเรา
ไม่มีเอาแน่นอน
ไม่มึงมาหรอ
มันจำบทกันได้ด้วย
มันเป็นสคริปต์แต่ตัวค่ะที่เราจำกันได้ เราอยากจะย้อนวันวาน
แล้วนั่งเรียงด้วยนะ
มันเป็น pattern เดิมๆนะคะ
ใช่
รายการนี้ถูกยุบไปแล้วนะครับ
ไม่ ยังไม่ถูกยุเราบอกว่า
เซนเซอร์นะคะ
เราจะทำใหม่แต่ว่าเราไม่รู้จะทำตอนไหน ตอนนี้เราได้ถูกสปอนเซอร์ ไม่ใช่สิ ผู้จัดสร้าง เริ่มโวยวายเช็คเรื่องปะของขากู
มึงอัดกี่ชั่วโมงอ่ะคลิปเนี้ย
จะ3 นาทีแล้ว เอาเป็นว่า
ไม่เป็นจะนอน
เดี๋ยวขอตัวนั่งเฝ้าเมื่อไหร่เขาเรียกตีแบตนะคะ เรียกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ ดูน้ำใจเขาหน่อย มีหรือเปล่า เช็
กีฟไม่ชวนกูมานั่ง
ค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย